เกมนี้นะคะเราก็จะต้องใช้สมองนิดหนึ่งนะคะ เพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เราจะต้องเอาสมบัติที่อยู่ข้างบนนั้นมาให้ได้เลยนะคะนี่อย่างแรกเลย มันมีฟันพิษใช่ไหมไอ้เขียวๆนั่นน่ะ มันน่าจะเป็นฟันพิษแหละนะคะ เราจะต้องดึงอันนี้มาโอ้โห ง่ายสุดเลยด่านนี้ก็เราเริ่มมีลาวากันแล้วนะคะ เราจะต้องดึงอันนี้ออกนะคะ นี่ให้มันไปดับลาวาแค่นี้ก็แบบว่าสำเร็จแล้วนะคะ โอ้สมบัตินี่ขอบคุณพระเจ้า ไม่ต้องขอบคุณพระเจ้าหรอกเจ๊ขอบคุณฉันนี่ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีฟันพิษอีกแล้วนะคะสลับอันนี้ได้ไหม ปึ๊บเรียบร้อย แล้วเราก็ดึงอันนี้ลงมานะคะเฟิบโอ้โห เงินทองไหลมาเทมาเลย ตรงนี้มีน้ำกับลาวาอยู่นะคะ เราก็ ไม่ต้องสลับดิใช่ไหมโอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ my god สมบัติหายไปในพริบตาเฮ้ยร้องไห้แป๊บเมื่อไหร่ฉันจะรวยสักทีละเนี่ย เอาใหม่เลยนะคะนี่ดึงน้ำออก เราจะต้องสลับไหมไม่ต้องสลับดิใช่ไหมไม่ต้องสลับนี่ แค่นี้เราก็ได้แล้วเงินทองไหลมาเทมา อ๋อเราจะต้องเปิดประตูให้อีเจ๊คนนี้ด้วยโอ้โหเจ๊คนนี้เขาเดินออกมาไม่ได้นะคะโอ้โห เงินทองใช้ยังไงหมดเนี่ยเจ๊เอามาแบ่งกันบ้างเด้อมาในด่านนี้นะคะก็ มีเงินอยู่ข้างบนเราต้องดึงอันนี้ออกนะคะนี่แล้วก็ดึงให้มันไปดับในน้ำนะฮะนี่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้อีเจ๊คนนี้ลงมานะคะแล้วก็นี่ปล่อยเงินมาโหง่ายสุดๆเลย โอ้ตายแล้วฉันโดนแม่มดจับตัวมาน่ะใครก็ได้ได้โปรดช่วยฉันทีโอเคเจ๊เดี๋ยวฉันจะช่วยนะนี่ไขกุญแจออกมาเจ๊ค่อยๆเดินออกมานะโอ้โหนี่มันไม่ใช่แม่มดนี่นี่มันยมทูตนี่เจ๊ทำผิดอะไรมาเจ๊ไปขโมยเงินมาใช่ไหมเจ๊เลยตกนรกเนี่ย ใช้แม่เหล็กนะคะในการดูดกุญแจเข้ามานี่เรียบร้อยเอ้ยฉันเป็นอิสระแล้วโอ้ my god นี่มันหมาพันธุ์อะไรวะเนี่ยทำไมมันมี3หัวโอ้ถ้าแบบนี้เราจะต้องให้แมวสวรรค์มาไล่หมานรกพวกนี้นะคะเอาล่ะเจ้าเหมียวช่วยไล่แมวเอ้ยช่วยไล่หมาพวกนี้ไปไกลๆไล่แมวเฉยโอเคปลอดภัยแล้วเจ๊เดินไปได้เลย thank you นะคะโอ้โหรอบนี้นะคะข้างล่างก็จะมียมทูตที่ถือมีดดาบอยู่นะคะพร้อมที่จะซวบคุณตลอดเวลาถ้าแบบนี้เราจะต้องนี่ปล่อยเอ้ยไม่ได้ดิวะเอาชิบหายละไม่ได้ละ รอบนี้พี่ก็จะเล่นมั่วๆเลยนะคะไม่น่าจะได้เอ้าผ่านเฉยอ๋อ ไอยมทูตมันอยู่ข้างล่างไงมันไม่สามารถขึ้นมาได้รอบนี้เจ้ายมทูตถือดาบก็ยังอยู่นะคะโอ้โหน่ากลัวจริงๆโอ้ง่ายมากนี่ปล่อยลาวาให้เผาตายไปเลยค่ะ ของฉันนี่มันสำเร็จสุดๆโอ้โหนี่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เจ๊คนนี้เข้ามานะคะนี่เลยค่ะปล่อยเงินออกมานี่เจ๊ลงมาเลยยมทูตตายแล้วโอ้โหด่านนี้เริ่มยากแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนอันนี้เฟิร์บแล้วก็ปล่อยไม่ใช่หรือเปล่า ใช่ว่าโอเคแล้วก็ปล่อยน้ำนะคะให้มาดับลาวานี้โอ้ยตายแล้วฉันโดนน้ำด้วยเอาทำไมเจ๊เกิดมาไม่เคยอาบน้ำเลยไง ใช่ฉันไม่เคยอาบน้ำเลยนะฉันไม่ชอบน้ำมันหนาว โอ้รอบนี้มีผู้ชายอยู่ด้วยนะคะโอ้ตายแล้วฉันแพ้ผู้ชายด้วยสิปล่อยตัวผู้ชายไปแล้วก็ให้ฉันตายไปซะโอ้โหเจ๊อย่าบ้าผู้ชายให้มาก <laughs> ถ้าแบบนี้นะคะมันจะมีอะไรที่มันพลิกล็อกหรือเปล่านี่ปล่อยลาวานะคะ ให้โดนยมทูตนะคะแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะคะ นี่เรียบร้อย ปล่อยตัวผู้หญิงแล้วก็ปล่อยตัวผู้ชายนะคะ น่าจะเป็นพ่อของผู้หญิงหรือเปล่าวะว่าอย่างนั้นแหละ ฉันคือพ่อของผู้หญิงเองแกจะมาให้ฉันเป็นผัวลูกฉันได้ยังไงโอ้ขอโทษนะครับ โอเคในด่านนี้มีลูกอะไรวะเนี่ยอะไรที่มันหนักๆอะอยู่ข้างบนนะคะเราจะต้องปล่อยอันนี้ให้มันตกลงมาปึ๊กเรียบร้อยโอ้สลบโอ้ยมีสมบัติด้วยว่ะโอเคปล่อยผู้หญิงมานะคะแล้วก็นี่ปล่อยให้สมบัติตกลงมาว้ายตายแล้วฉันกำลังเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน เจ๊มาแบ่งให้กันคนละ 50-50% ได้ไหมล่ะโอ้โห โอ้ตายแล้วแมงมุมตัวยักษ์นี่โอ้โหเจ๊ผ่านอุปสรรคมาต้องเยอะไม่น่ากลัวนะแมงมุมตัวแค่นี้โอ้โหมันมีแมงวันแปลกๆแล้วก็ไฟแช็กเราเลือกแมงวันแล้วกันนะคะมันน่าจะมีอะไรแปลกๆนี่เรียบร้อยโอ้ตายละลาวาเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย ถ้าเอาไม้กระดานวางไม้กระดานอาจจะไหม้หมดนะคะเราก็ใช้น้ำลดไปเลยค่ะนี่ให้ลาวามันดับโอ้ my god นี่มันสะพานใส่ลุงนี่สะพานแห่งคนดีเพราะว่าฉันคือคนดียังไงล่ะอู้ตายแล้วตัวอะไรเนี่ยหน้าตาน่ารักนะแต่ว่าน่าจะเป็นพิษโอ้ทำไงดีมันมีป้ายแล้วก็รูปคนแล้วก็กระจกอยู่ใช่ไหมเราจะต้องใช้ ลองนะคะลองเอาป้ายอันนี้วางดูอุ้ยตกหลุมรักทันทีโอ้โหบ้าผู้ชายเหมือนกันนะเนี่ยเราก็มาตามล่าหาสมบัติจอมวุ่นวายอีกแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหกระโรบจริงๆลองดึงอันนี้ลงมานะคะนี่แล้วก็ปล่อยเอ้ยเดี๋ยวผิดปะเนี่ยอย่าตกนะโอเคเรียบร้อยโอ้โห โอ้ my god มียมทูตถึง2ตัวเลยนะคะเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีฟันพิษด้วยเอาล่ะเจ๊เริ่มงงแล้วเนี่ยรอบนี้แล้วก็นะปล่อยฟันพิษตรงนี้ออกใช่ไหมโอเคตอนนี้ฟันพิษเริ่มลงมาแล้วนะคะเนี่ยถ้าเราปล่อยอันบนเจ๊คนนี้ก็น่าจะตายแน่นอนถ้าเราเปิดไม้อันนี้เจ๊คนนี้ก็อาจจะตุยได้นะคะ หรือว่าเราจะลองเปิดดูโอเคลองเปิดดูโอ้เดี๋ยวก่อนนะโอ้นี่ไงขึ้นไปฟันพิษนะคะมันก็จะไปฆ่ายมทูตข้างบนโอ้โหนึกว่าจะยากนะเนี่ยในด่านนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีตัวประกันด้วยสินั่นก็คือแฟนเราเองไม่ใช่ที่กิ๊กเก่าเราเองถ้าแบบนี้เปิดนี่เลยค่ะแล้วก็ปล่อยอันนี้ลงมาโอ้ my god ผิดพลาดโอ้โหโดนยมทูตฟันเลยทีนี้ถ้าแบบนี้เราจะต้อง แบบนี้เปล่านะเดาเอานะโอเคเราให้มันเดินมาค่ะแล้วก็ปล่อยอันนี้ตกอะปึ๊บเรียบร้อยเอาไม่ทันโถย เอาใหม่นะฮะเราก็ต้องเอาไอ้ลูกตุ้มนี่ standby ไว้ก่อน ปึ๊บปล่อยไปเลยค่ะนี่ฟึบปึ๊บเรียบร้อยอ้าวแล้วโดนตัวเองเฉยไม่ได้ว่ะหรือว่าทำเปิดไม่ได้เว้ยอ๋อหรือว่านี่ไงรีบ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 โอเค อ้าวแค่นี้หรอโอ้โหนึกว่าจะซับซ้อนมากกว่านี้โอเครอบนี้ซับซ้อนจริงของจริงแน่นอนอันนี้ปล่อยไปเลยค่ะเฟิบเรียบร้อยโอ้โหยมทูตตายแล้วก็เปิดอันนี้นะคะให้น้ำดับไปเลยค่ะหรือว่าจะง่ายอาจจะง่ายก็ได้นะคะเนี่ยโอ้โหเอ้ยง่ายจริงด้วยว่ะโอ้โหง่ายฟาดิคิดนะฮะโอ้โห โอ้นี่มันแฟนเก่าฉันนี่โอ้โหแฟนเก่าฉันนี่เยอะจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหรอบนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มงงแล้วนะ เราจะต้องอันนี้ดึงอันนี้ออกโอเคเรียบร้อยอ๋อไม่ใช่ดิเราจะต้องดึงไม้อันนี้นะคะให้น้ำมันไปดับนี่แบบนี้สิโอ้หรือว่าเราจะต้องเริ่มใหม่วะ โอเคเริ่มใหม่นะคะเปิดอันนี้นะคะนี่ให้น้ำมันไปนี่เรียบร้อยเอาใช่ปะเนี่ยโอเคแล้วก็เปิดอันนี้นะคะโอ้นี่โอ้โหง่ายฝันคิดโอ้ my god ฉลาดเหมือนกันแล้วเราเนี่ย